สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงนาแล้งนาร้อนนะครับ บ้านสวนณัชชานาเทียสวนผสมผสาน2ไร่ ปีนี้เป็นปีที่3แล้วนะครับที่ว่าทำสวนแห่งนี้มาจากป่ารกร้าง บ่มีไฟฟ้าบ่มีแหล่งน้ำใกล้เคียงนะครับ แต่สวนของเฮานะครับก็ได้นำพลังงานแสงอาทิตย์ ก็คือติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์4แผง เพื่อสูบน้ำบาดาลนะครับเจาะน้ำบาดาลแล้วเอาน้ำบาดาลมาใส่แล้วก็จะมีปั๊มหอยโข่ง นะครับเอามาทำระบบน้ำสปริงเกอร์ นี่คือระบบน้ำสปริงเกอร์ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์พี่น้องครับ เฮากะต่อตรงจากปั๊มหอยโข่งเลยนะครับ ปั๊มหอยโข่ง2แรงนะครับ 1,500 วัตต์เป็นปั๊ม DC โดยเฉพาะนะครับที่ว่าใช้งานกับแผงโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นปั๊มของชุดฮันโดโลนะครับผมที่ว่าผมใส่ทำระบบน้ำสปริงเกอร์ ช่วงนี้ก็อากาศเมืองไทยนะครับ ร้อนและก็แรงน่ามากๆนะครับ เนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ก็40 องศาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คันบ่มีน้ำนี่พี่น้องเอ้ยนะฮะ ต้นไม้นี่ตายเบิดนะครับ บ่ย่างแน่นอนนะครับ ผมก็เลยแบบวางระบบน้ำก่อนเลยนะครับดับแรกเอาทุนที่มีอยู่นะครับไปทำระบบน้ำขุดสระเพื่อกักเก็บน้ำแล้วก็เจาะน้ำบาดาลแล้วก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ เอาปั๊มหอยโข่งมาเสริมทำเป็นสปริงเกอร์ นะครับผมก็จะเปิดทีละ2แถวนะครับเพราะว่าแดดช่วงนี้ก็แรงนะครับ ก็เปิดทีละ2แถวเพื่อให้เขาทำงานเต็มที่ อันนี้ก็เดินท่อเองนะครับเป็นท่อซี่หุ่นนะครับสลัดสปริงเกอร์ ผมก็จะปลูกผสมผสานกันไปในสวนนะครับอันนี้ก็จะเป็น บักฝรั่งนะครับปลูกไว้ 6-7 ต้น ก็เก็บกินตลอดปีนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งระบบน้ำกัน กันเฮาเฮ็ดสวนนะครับสิ่งแรกเลยก็คือน้ำนะครับที่คำนึงว่าเฮ็ดจังใดเฮาจะมีวิธีการเอาน้ำมาใส่ให้มันกุ้มปีนะครับโลกเฮาตอนนี้มันเป็นภาวะโลกร้อนแล้วก็มีเหตุการณ์เขาที่เจ้าเรียกว่าเอลนิโยนะครับที่ว่าแล้งนานนะครับ เนี่ยมันก็จะเฮ็ดให้คนที่ทำไร่ทำสวนเนี่ยคันบ่มีน้ำลำบากเลยนะครับคันสิทาฝนเนี่ย จนป่านนี้ยังไม่มีฝนตกเลยนะครับที่ว่ากรมอุตุบอกว่าจะมีพายุเขาฤดูร้อนเขาก็ยังบ่เห็นมาฮอดเที่ยนะครับผม อ่ะนี่อันนี้ผมก็เพิ่งตัด ต้น พุทราสามรสนะครับทำสาวนะครับตัดต่อทำสาวแล้วก็เปิดน้ำให้เขาแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวมันก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ นี่ผมก็จะเดินสปริงเกอร์เป็นแถวเป็นแถวไปเลยนะครับ เวลานั้นเขาก็ควบคุมด้วยวาล์วเอานะครับผมเนี่ยผมก็จะปิด ผมก็จะใส่วาล์วนะครับในการควบคุมระบบน้ำเขาก็จะเปิดทีละ2แถวเพื่อความแรงนะครับแต่ว่าเขาก็อันเมื่อใดแดดตอนเที่ยงนะครับเขาก็สามารถเปิดได้ทุกแถวเลยนะครับ มันก็จะทำงานได้ที่กัน แต่ว่าณตอนนี้คือใกล้จะ4 โมงแลงแล้วนะครับมันแดดก็จะอ่อนลงแน่แต่ขั้นตอนเที่ยงบอกเลยว่า เปิดได้ทุกแถวนะครับประมาณ50หัวน่ะใส่งานได้ทุกหัวเลยนะครับ แต่ว่าตอนเที่ยงผมกับบ่มาเปิดหรอกครับเพราะว่าน้ำมันร้อนเขาก็จะเปิดประมาณช่วงบ่าย 3เป็นต้นไปใช้เวลาเปิดประมาณ2ชั่วโมงนะครับก็ควบคุมด้วยวาล์วน้ำเอานะครับเปิดทีละ2แถวแค่นี้เขาก็ รดน้ำได้ทั่วสวนแล้วนะครับในพื้นที่ เล็กๆแห่งนี้นะครับแต่ว่าก็สามารถใส่ได้ทั่วสวนเลย ผมก็จะเปิดทีละคู่ แล้วก็ค่อยเปิดก่อนนะครับ แล้วค่อยไปปิดนะฮะ เปิดตัวนี้ก่อน ปึ๊บ นะครับ อันนี้สี่แถวแล้วนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งความแรง เนี่ย สี่แถว น้ำก็ยังแรงคือเก่า 3 ปีแล้วนะครับ ที่ผมใช้ระบบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์มา ก็บ่มีปัญหาหยังพี่น้องครับ มีปัญหาแค่ว่าปั๊มหอยโข่งเนี่ย มันมีหอยเข้าไปไข่ข้างในแล้วมันก็เฮ็ดให้อุดตันนะครับ ก็วิธีการแก้ปัญหาคือเอาปั๊มหอยโข่งมาทำความสะอาดใหม่ แล้วผมก็จะปิดวาล์ว ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ข้อดีก็คือเฮาลงทุนครั้งเดียวพี่น้องครับ การทำระบบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ เฮาลงทุนครั้งเดียวแล้วก็ใช้งานได้ยาวเลยครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับบางพื้นที่แล้วก็ช่างพร้อมนะครับ บางคนก็ใช้งานไปปีนึงก็มีปัญหา แต่ว่าสวนของผมเนี่ยใช้งานมา 3 ปี ก็บ่มีปัญหาหยังครับ ในเรื่องของปั๊ม บ่ว่าจะเป็นปั๊มซับเมิร์ส หรือว่าปั๊มหอยโข่ง หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์ยังใช้งานได้ดี นะฮะ เดี๋ยวพาเบิ่งกล่องควบคุมกัน อันนี้คือกล่องควบคุมของฮันดูโรนะครับ ที่ว่าเป็นปั๊มหอยโข่ง ผมติดตั้งตั้งแต่ปี 64 นะครับ อันนี้เดือน 12 ปี 64 ก็ 3 ปีแล้วนะครับ สั่งกะ แถวบ้านนะครับ ที่ว่าเพิ่นมาติดตั้งให้ ก็สิต่อตรงกับแผงโซลาร์เซลล์สี่แผงเนี่ย ตัวปั๊มคือตัวนี้ นะฮะ นี่คือหน้าตาของปั๊มหอยโข่งที่ว่าทำสปริงเกอร์ นะครับผม เนี่ย 3 ปีแล้วนะครับเนี่ย ก็ยังใช้งานได้ดีเก่า นะถือว่าแรงมากนะครับ ท่อออก 2 นิ้วนะครับ ผมก็สิเดินเมนท่อ 2 นิ้วไปเลยนะครับ เพื่อทำระบบน้ำ ก็สิดูดน้ำจากสระนะฮะ เนี่ย น้ำจากสระก็สิมีประโยชน์นะครับ เพราะว่ามันได้พักน้ำแล้ว ก็สิเอาไปรดน้ำต้นไม้ มันก็สิเฮ็ดให้ต้นไม้ของเราได้รับธาตุอาหารพร้อมนะครับ ก็สิต่างกันกับน้ำบาดาลโดยตรง มันก็จะเฮ็ดให้มีความเป็นกรดเป็นด่างสูง มีธาตุอาหารนะครับ แต่ว่าคันเฮาเอาน้ำจากสระที่ว่าพักน้ำแล้วนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้ น้ำที่ว่าเอาไปรดน้ำต้นไม้ นะครับ ต้นไม้ได้รับประโยชน์สูงสุด นะ ผมก็จะเดินท่อเมนแบบนี้ 2 นิ้วนะครับ เดินไปแล้วเข้าไปรดเป็นสี่หุนนะครับ ในการใส่ท่อสปริงเกอร์ มื้อนี้กะ บ่มีหยังหลายนะครับ พามาเบิ่งการรับมือช่วงหน้าแล้งนะครับ การนำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ยิ่งฮ้อนยิ่งแล้ง ผมก็มีน้ำใช้นะครับ ในการรดน้ำ ในสวน ก็ลองเอาไปเป็นไอเดียเบิ่ง นะครับ ผู้ใดที่ว่า คิดการทำระบบน้ำบ่ออกก็คือ เอา แผงโซลาร์เซลล์สี่แผงต่อตรงกับปั๊มหอยโข่ง แล้วก็สูบน้ำจากสระไปรดน้ำสปริงเกอร์นะฮะ เฮาก็จะมีน้ำรดน้ำโดยที่เอาให้แดดทำงานแทนเฮานะครับผม เฮาก็บ่ต้องเที่ยวไปตักน้ำรดนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับผม กับการทำระบบน้ำสปริงเกอร์ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ นะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำกันเรื่อยๆนะครับ เพื่อแบ่งปันแนวทาง แบ่งปันไอเดีย แชร์ประสบการณ์กันนะครับ เอาไปต่อยอดกันเอานะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ